สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ขออนุญาตข้างหนึ่งนะคะ เพราะว่ามือหนึ่งถือกล้อง วันนี้ ย่าหน่อย ทำกับข้าวอาหารท้องถิ่นนะคะ แล้วก็จะไปเก็บ ลีปีมากับป่น ป่นปูนะคะ ป่นปูแล้วก็ อุหน่อไม้ นะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวจะไปพาไปเก็บ ลีปีนะคะ ที่ย่าหน่อยเรียกสลีปีแต่ว่าภาษากลางเขาเรียก ลีปีนะคะ เรียกตาม เอฟ ซี ก็แล้วกันลีปีค่ะ เก็บก่อนนะคะ นี่ค่ะไม่ ไม่ได้มา ไม่ได้มาเก็บนานแล้วมันมันมันสุกเต็มต้นเลยนะคะ เอฟ ซี ดูสิคะเห็นไหม นี่ ลีปี ก็จะประมาณนี้ค่ะ เอฟ ซี สุกเต็มต้นเลยนะช่วงนี้ กินไม่ทันเลยค่ะ นี่เห็นไหม กินไม่ทันเลย เดี๋ยวจะเก็บไปแจกเพื่อนๆกินอยู่ เพราะว่าเอาไว้มันก็ร่วงโรยทิ้งไปเปล่าๆนี่ กินแค่นี้ก็ไม่หมดนะคะ เอฟ ซี เห็นไหมคะ ประมาณนี้ค่ะ เอฟ ซี วันนี้ย่าหน่อยอยู่กับ ปู่สำทำเกษตรกันสองคนนะคะ จะได้กินข้าวกันสองคนเพราะว่า วันนี้เมเดย์ก็ได้นอนโรงพยาบาลคืนหนึ่งแล้วเพราะว่า เอฟ ซี วันนี้ย่าหน่อยมีอะไรจะมาเล่าให้ฟังนะคะก่อนกินข้าวเพราะว่า มีเรื่องจะพูดว่าแบบว่าไอ้เมเดย์ ไปนอนโรงพยาบาลได้คืนหนึ่งแล้วค่ะก็เลยอยู่กับปู่กับย่าสองคนกินข้าวกัน มีเดย์นอนโรงพยาบาลคืนหนึ่งแล้วก็ รอหมอสั่งเพราะว่า ไปตรวจเบาหวานแล้วรู้สึกว่าเบาหวานแก เกิน แล้วก็จะได้ไปฉีดยาไอ้กระตุ้นปอดหลานสอง หลานแปด ไปตรวจเกิด มี เบาหวานขึ้น ก็เลยได้นอนโรงพยาบาล คืนหนึ่ง ก็ต้องนอนดูอาการก่อนนะให้ที ว่าจะดีขึ้นไหมหรือว่ายังไง ก็ต้อง คอยหมอหมอสั่ง จะได้ออกหรือจะได้อยู่ต่อวันนี้ ก็เลยอยู่กับ ปู่สองคน กำลังจะทานข้าวกันวันนี้มีเมนู ไอ้ซุปหน่อไม้ซุปหน่อไม้นะคะ เอฟ ซี เห็นไหมคะ เอฟ ซี แล้วก็ลาบปูค่ะลาบปู เห็นไหมคะลาบปู แล้วก็เอ่อซุป ซุปหมักมี่หรือ หรือว่าขนุนนั่นแหละภาษาไทยเนาะ เขาเรียกขนุนเนาะ ภาษาบ้านเราเขาเรียกหมักมี่เนาะ ซุปใส่ปลา แล้วก็แกงปลาใส่บวบนะคะ ร้อนๆอยู่ค่ะ เอฟ ซี จะกินกันสองคนปู่กับย่า ปู่ ปู่ไอ้บัตรสวัสดี เอฟ ซี หน่อยสิ
สวัสดีครับ เอฟ ซี
ไม่ได้
ไม่ไปไหนหรอก <laughs> ไม่ลงคลิป
ไม่ได้เห็น ลงคลิปหลายวันแล้ววันไหนจะลงคลิปให้ดู
ก็อีกวันนี้แหละ ก็ถ่ายถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ดูอยู่เพราะว่า เพิ่งมาจาก
บอก เอฟ ซี หน่อยที่อย่าเพิ่งลืมปู่เด้อ คอยคอยคอยให้กำลังใจปู่หน่อยเด้อ
เอฟ ซี ก็ติดตามปู่ด้วยนะครับเพราะว่าปู่ก็ ไม่ไปไหนหรอกอยู่บ้านให้ย่าลงคลิปไปก่อนนะเพราะว่าวันนี้
ช่วงนี้ก็ก็ค่อย
ก็ช่วงนี้ก็ ยากๆหน่อยเพราะว่า
ยัง ยากทั้งไอ้ ทั้งไอ้
ทั้งใน
ลุ้นลุ้นปากแปรแล้วก็
ไป แปรและก็ไม่ดี
แล้วก็ลุ้นเมเดย์อยู่แล้วก็วิ่งงานเนาะ
ที่งานด้วย ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี และที่ติดตามย่าหน่อย
ที่ให้กำลังใจเราเนาะ
ตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยเพราะว่า ถ้าวันสองวันก็จะมีคลิปให้ เอฟ ซี ดูอยู่ว่า ผมก็จะไป บ้านไร่ริมทานประจำ หลังจากมาก็
ต่อไปปู่ก็จะไปบริหารบ้านไร่ริมธารเนาะ
เพราะว่าปู่ก็จะไปอยู่นั่นก็ทำงาน ทีนี้ ก็ฝนก็เริ่มหยุดตกแล้วก็จะไปทำเป็นสวน หย่อมนะ ค่อยค่อยติดตามปู่ด้วยนะ ขอขอบคุณ เอฟ ซี นะที่ติดตามที่ก็ทำอยู่บ้านก็เฝ้าบ้านเลี้ยง อ่า ชูก้า
เลย
กีตาร์แทนเมเดเมเดวันนี้ก็ไป นอนที่โรงพยาบาลเพราะว่าไปควบคุมอาหารแต่ว่าไม่มีอาการอะไรหรอกไปควบคุมอาหารว่าเพราะว่าอยู่บ้านก็อาจจะกิน หลายอย่าง
จุกจุกจิกจิก
แต่ว่าถ้าไปโรงพยาบาลนี้คุณหมอก็ให้ทาน
หมอควบคุมอาหาร
ทานอาหารตามที่หมอสั่ง ก็
ก็
วันวันนี้หรือพรุ่งนี้ก็จะออกมาแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเตรียม
ก็ปกติ
เตรียมคลอดแล้ว เอฟ ซี ก็คอยๆดูไปนะ เอฟ ซี ครับก็อย่าลืมปู่สามย่าหน่อยไม่ได้นะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะแล้วก็อ่า ช่วงนี้ไอ้นี่เมเดย์ก็จะยุ่งหน่อยเนาะเพราะว่าไอ้ดูแล ดูแลเม ทั้งตุ้น ไอ้บ้านให้แม่แล้วก็เอ่อ ให้กำลังใจเมเดย์ท้องแก่แล้วเนาะ เพราะ ไม่ค่อยได้ทำคอนเทนต์ก็ขอขอขอบคุณ เอฟ ซี นะที่ให้กำลังใจลูก เมเดย์ ตลอดมาแล้วก็อย่าเพิ่งลืม กับพวกเรานะคะพวกเรา สามช่องนี่แหละ เนาะ เอฟ ซี เป็นกำลังใจเหมือนเดิมเด้อ
คุณมา
ขอบคุณมากค่ะ เอฟ ซี แล้วมาทานข้าวกันค่ะ
สู้สู้สู้ แล้วจะรอรอดูแฝดน้อยจะมาเมื่อไหร่เนาะ
เดี๋ยวรอหลาน รอหลาน จะมา ไปด้วยกันนะคะ เอฟ ซี ขอบคุณค่ะอีกครั้ง กินข้าวกัน อ่ะ ค่ะ เอฟ ซี กินไปด้วยกันนะคะ